はい、
ありがとうございます。
ありがとうございます。失礼します。
อันนี้ไปรษณีย์มาส่งของได้รับของแล้ว น้องที่รู้จักกันในช่อง YouTube นะคะ ได้รับของแล้วนะคะ โอ้โห มีเป็นหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นด้วย เดี๋ยวมาดู โอ้โห มีหนังสือพิมพ์ น่ารักจังเลย นี่นะคะ เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ของน้อง เอ่อ ช่อง YouTube ที่ติ๋มรู้จักนะคะ เป็นช่องน้องไอ้ น้องเอ่อกินไปเที่ยวไปกับมดแดงนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ดูดิ หมูเส้นปรุงรส ส่งมาให้ติ๋มชิมด้วย ใส่กล่องห่อมาอย่างดีเลย กล้วย กล้วยกำลังอยากกินพอดีเลยค่ะ น่ารักอะ ช่องไอช่องน้อง เอ่อ กินไปเที่ยวไปกับมดแดงนะคะ ช่องน้องติ๋มรู้จักกับน้องใน YouTube ค่ะ ก็เลยผูกแบบเหมือนกับคนเคยรู้จักกันนะเนาะ อันนี้เป็นใบเตยนะคะ ใบเตยอบแห้ง ใบมะกรูดอบแห้ง อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ น้องก็อยากให้ติ๋ม ลองกินดูเพื่อสุขภาพอะค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกและติ๋มก็เพิ่งรู้จัก รู้จักครั้งแรกด้วยค่ะเนี่ยค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ นี่ก็จะเป็นแบบตากแห้งนะคะ กว่าจะทำออกมาได้ติ๋มดูช่องน้องที่น้องทำอ่ะลำบากยากมากเลยค่ะ กว่าจะทำได้อ่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ น้องบอก มดแดงอยากให้พี่ติ๋มกิน แบบ ไม่รู้อะค่ะ รู้จักกันในช่อง YouTube ก็ น้องก็ ก็ติ๋มก็แบบเหมือนประมาณแบบไม่รู้เราคงจะถูกชะตากันหรืออะไรกันเนี่ยค่ะ น้องก็อุตส่าห์ทำดูสิ ทำตากแห้งมาให้ เดี๋ยวบอกอยากให้พี่ติ๋มกิน ต้ม อืม หอมหอมค่ะ หอม ส่งวุ้นเส้นมาให้อีก วุ้นเส้น นี่ค่ะ ส่งวุ้นเส้นมาให้ด้วย
うん、ブルバトトト。
うん、金ちゃん開けて。
うん。え、
ひろき何買ってきた？それ何ですか？お菓子？大好きなお菓子ですか？ママに買ってもらった
จีจังはい。ほら、キーちゃんあげて。あげて、はい、どうぞ。どうぞ。
こっち行ってなかったかな？こっちかな？
どうぞ。
こっち大丈夫？
はい。うん、よかったな。
あともう少し。休憩、さっさとして最後のやつ。半分やったで。うん。ここ飲みすぎだね、もう。
เมื่อเช้าพ่อใหญ่ไปช่วยแฝดน้องโบ ถอนหญ้าออกจากแปลงข้าว ให้กระหล่ำปีมาลูกใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โห หัวใหญ่มากเลย ใหญ่มาหูมาเลย ถ้าซื้อเขาก็แพงนะคะเนี่ย หัวหนึ่งเนี่ย แกปลูกเองด้วยนะคะ หัวใหญ่จริงๆเลยค่ะ ใหญ่มาก ต้นกะเพราเริ่มงามแล้วค่ะ ต้นกะเพราถึงจะตัด ตัด ตัดให้เขาแตกใหม่นะคะ กะเพรากะเพราที่ซื้อกับพี่คนไทยเนี่ยนะคะ ซื้อต้นกล้าพี่คนไทยมาปลูก เนี่ยค่ะ หอม กะเพราไทยนะคะ ของไทยค่ะ กะเพราพันธุ์ไทย นี่ค่ะ กะเพรา รัก ใบแมงลักสวยสวย นี่นะคะ ใบแมงลักติ๋มมีทั้งหมดอยู่สี่ต้นนะคะ ที่สั่งกับพี่คนไทย หอมหอม สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกเริ่มแตก อันนั้นก็จะเป็นแปลงผักนะคะ แปลงผักมะเขือ ปีนี้ติ๋มไม่ได้ลงถั่วเลยค่ะ ไม่ได้ลงไอ้ถั่วฝักยาวไทยกับ ไอ้แตงกวาไทยค่ะ ปีนี้เพาะเม็ดไม่ติดเลย อันนั้นก็จะเป็นกระถางมะเขือเทศที่แบบ ของปีที่แล้วนะคะ มะเขือเทศปีที่แล้วที่ลูกๆเขาเสียๆนะคะ ที่ติ๋มเก็บ แล้วก็มาโยนลงกระถาง นี่ค่ะ เขาก็โตแล้วเริ่มติดลูกแล้ว เราไม่ต้องมาปลูกใหม่เลยค่ะ แล้วก็โยนลงกระถางเนี่ยค่ะ ติ๋มโยนเนี่ย โยนอะไรเงี้ย มะเขือเทศเขาขึ้นง่ายค่ะ อันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราไข่ดาวหมูสับนะคะ ให้คนญี่ปุ่น ให้พ่อใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมนิดหน่อยนะคะ พริกกับกระเทียมค่ะ ติ๋มเอาเม็ดออกนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้เผ็ดนะคะ ก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ใครจะเป็นหมูชิ้นก็ได้นะคะ หมูสับก็ได้ หรือจะเป็นกะเพราทะเลก็ได้นะคะ ก็ผัด เราจะใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำนิดหน่อย แล้วก็จะใส่พริกเขียวลงไปนะคะ ถ้าใครมีพริกหวานแดงกับสีเหลืองก็หั่นลงไปนะคะ แต่ติ๋มไม่มีค่ะ ติ๋มก็เลยใช้พริกอันนี้แทนนะคะ แต่ถ้าว่าเราผัดผัดกินเองเนี่ย ถ้าเราผัดกินเองเนี่ยเราเพิ่มความเผ็ดได้นะคะ แต่อันนี้ติ๋มทำไม่เผ็ดค่ะ ทำแบบไม่เผ็ด แล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ เราพอเราผัดเริ่มหมูกับพริกสุกได้ที่แล้วนะคะ ติ๋มก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราที่เก็บจากสวนมาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะได้มีกลิ่นหอมกะเพรา ใส่เยอะๆเลย อันนี้เป็นผัดแบบแห้งนะคะ ติ๋มไม่ชอบเติมน้ำนะคะ ถ้าใครแบบชอบมีน้ำก็เติมน้ำลงไปก็ได้นะคะ นะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ หั่นพริกใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เรียบร้อย ผัดกะเพราหมูสับนะคะ ง่ายๆ พอดีว่าในครัวมีแค่นี้ค่ะ พริกหวานแดงไม่มี ก็ใส่แต่พริกหยวกเขียวก็ได้ค่ะ ผัดกะเพราไข่ดาวค่ะ
おー
ผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ
おー。
วันนี้ โดโตะ
はい、いただきます。
ไฮโดโตะ ผัดกะเพราอร่อยไหม
あれ
อร่อยไหมคะ
あれか。
ผัดกะเพราก็เป็นอาหารที่แบบ
うん。
อาหารจานเดียวพ่อติ๋มกับพ่อใหญ่อยู่กันสองคนก็ไม่ต้องทำอะไรมากแล้วแกกินอาหารไม่เยอะค่ะพวกแป้ง
辛いですか？大丈夫。
พวกพิซซ่าพวกอาหารอะไรที่เป็นค่ะแกจะชอบแบบเป็น อาหารของญี่ปุ่นไปเลยอะค่ะเพราะแกคน รุ่นหัวโบราณนิดนึง นะคะแกก็กินไม่ค่อยเยอะค่ะติ๋มก็เลย ทำอาหารให้แกไม่ค่อยมากเท่าไหร่อะค่ะแกกินนิดๆในครั้งแรกนะคะที่ติ๋มเคยรู้จักรู้จักเอ่อมะม่วงหาวมะนาวโห่เพิ่งรู้จักครั้งแรกแล้วก็กินเป็นครั้งแรก อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแช่อิ่ม เปรี้ยวๆอร่อยดีค่ะ แบบนี้แช่อิ่ม ก็จะมีกล้วยตาบด้วยค่ะ ส่งมาให้ เนี่ยค่ะ น่ารัก ส่งมาให้สามชิ้น หมูเส้นปรุงรสก็ส่งมาให้ด้วย น่ารักจังเลยอ่ะกินไปเที่ยวไปกับมดแดงน้องมดแดงพี่ติ๋มขอบคุณนะคะ อืมพ่อใหญ่ อาจิมิ อืม อร่อยค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวติ๋มจะเอาไปต้มต้มดื่มน้องบอกว่าต้มดื่มดีเพราะว่าน้องทำช่องทำคลิปอยู่นะคะอันนี้น้องทำคลิปอยู่เข้าไปดูได้นะคะกินไปเที่ยวไปกับมดแดงอะค่ะ อันนี้น้องก็ทำคลิปอยู่ค่ะ กว่าจะทำได้ผ่านขบวน อันนี้ก็จะเป็น ใบมะกรูด ใบมะกรูดอบแห้งจะส่งมาให้ ขอบคุณมากนะคะน้องมดแดงขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ ส่งมาให้พี่เยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะต้มดื่มนะ ต้มดื่มแล้วเดี๋ยวพี่จะบอกแต่คงจะอร่อยเหมือนน้ำกระเจี๊ยบอะ โอชิอร่อยไหม
うん。うん。
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยพ่อใหญ่บอกอร่อยน้องมดแดง พ่อใหญ่บอกว่าอร่อยไม่เผ็ดไงคะถ้าไม่เผ็ดก็กินได้ อืม ผัดกะเพรากินหมดจานเลยค่ะ
うん。全部食べちゃった。
อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ก็แกกินง่ายอะค่ะง่ายมากเลยอะพ่อใหญ่อะ แกเป็นคนที่ทำอะไรให้กินแกก็กินหมดค่ะแล้วแกก็ไม่กินไม่เยอะข้าวก็จะกินถ้วยน้อยๆหนึ่งส่วนมากก็จะเป็นปลาย่าง นัตโต้แล้วก็ซุปแล้วก็พวกเป็นอาหารแบบ ของญี่ปุ่นสมัยเก่าๆอะค่ะรุ่นเก่าๆแกถ้าเป็นพวกอาหารพวกมีแป้งอะไรพวกเนี้ยแกบอก ไม่แกจะไม่เอาเลยค่ะ これ味見。これพ่อใหญ่อะได้ชิกิบานาน่ะこれバナナ
うん、何これ。
<laughs> 酸っぱい。これバナナ味見。กล้วยกล้วยกล้วยตากนะอันนี้พ่อใหญ่
うん。これ、これ美味しい。
<laughs> อร่อย
こ
เออไอ้これどうぞ
うん、ありがとう。
ไอ้
これで、
これพ่อใหญ่โดโตะ これนะของพ่อใหญ่นะอันนี้ของพ่อใหญ่เด้อนี่ของพ่อใหญ่อืมไอ
はい。うん。
อันนี้ของอันนี้ของพี่ติ๋มอันนี้ของพี่ติ๋มใบมะใบมะกรูดแล้วก็เดี๋ยววุ้นเส้นอันนี้อยู่สองคนก็ง่ายง่ายดีค่ะเนี่ยกินหมดจานนะผัดกะเพรา
全部食べちゃった。
อร่อยใช่ไหมผัดกะเพราผัดกะเพราผักเอาเก็บจากผักสดๆมามันก็อร่อยอะสิพ่อใหญ่เอ้ยอันนี้อร่อยอันนี้เดี๋ยวจะไปต้มขอบคุณยังขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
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 อืมขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่ส่งของมาให้พี่นะคะน้องมดแดงกินไปเที่ยวไปกับมดแดงค่ะขอบคุณค่ะพ่อใหญ่ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ